สวัสดีครับ วันนี้ผม CGMG Channal จะมาสอนวิธีการลง Terraria นะครับ อย่างแรกก็เข้าไปที่เราจะดาวน์โหลด Terraria มานะครับ ก็ของผมมันก็อะไรก็เยอะแยะไปหมดเลยก็ผมว่าไม่ได้จัดอะไรนะครับ ก็ส่วนไอที่ที่ผมโหลด Terraria มาเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะลงไว้ข้างล่าง description นะครับ เรามาเริ่มกันก่อนเลย ที่แรกก็ลงอะไรครับ .net ff เนี่ยนะครับ คลิกเข้าไปครับกดเลยเรามาโหลดแล้วก็กด next ไปเรื่อยๆนะครับ แต่นี้ผมลงไว้ก่อนแล้ว เพื่อผมทดลองนะครับ ก็ผมจะไม่กดนะครับ เพราะว่า ผมขี้เกียจรอ restart เครื่องใหม่ครับ เพราะว่าลงเสร็จแล้วมันต้อง restart เครื่องนะครับ เมื่อลง .net เอฟ เอ็กซ์ สี่สิบ แล้วนะครับ ให้ลง xnap xnap ก่อนนะครับ xnap fx อะไรเนี่ยครับ ก็ลงเสร็จแล้วนะครับ ก็กด next ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผมก็จะไม่กดอะไรอันนี้อันใดอันหนึ่งนะครับ บางคนก็อาจจะไม่มีครับ เพราะว่ายังไม่ได้ลงก่อนแต่ผมลงก่อนนะครับ ก็กด next ไปเรื่อยๆครับ รอก่อนมันจะโหลดเสร็จ จากนั้นก็เข้าเกมได้เลยครับ ก็ส่วน part สองของเกมที่ผมเล่นค้างไว้ผมลงแน่นอนครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยจะมีโอกาสลงเท่าไหร่นะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิปหน้าผมจะมารีวิวการเซ็ตของใน Terraria นะครับสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับโยโย่พี่เอยู